สวัสดีจ้า
อ้าว
มามารดน้ำผักจ้า
อู้รดน้ำผักเหรอจ๊ะ ว้าวน้องซอนดูนี่ ดูต้นมะละกอ เขาเรียกว่ามะละกอจิ๋วใช่ไหม
จิ๋ว
<laughs> อุ้ย
จิ๋ว
อันนี้ผักอะไร ผักหนอก ผักหนอกนะคะ กินกับ ลาบวัวนะ อุ้ย น้อง watermelon นั่นไงออกแล้ว
น้องน้องไปไหน
watermelon นะคะ อันนี้ อุ้ยมีหลายลูกเลยข้างล่างก็มี
โจโจ
ว้าว
โจโจ
ปื้อดกมากนะจ๊ะต้นเล็กๆฮะ สวยมากเลยจ้า
ดูหนู
ดูนี่จ้าดูนี่ อันนี้มะเขือเทศอะไรอะสายพันธุ์อะไร
รดต้นไม้ก่อน
อันนี้มะเขือเทศที่จิ้มเกลือนะคะ ดูดูดกความดก อุ้ยสวยมากเลยอันนี้คือบวบ รู้จักบวบไหม
บักบัว
บักบวบว้าวดูบวบ
ตอนเป็ดทำไมขึ้นไปอยู่หลังคา
บวบ ฮะ ดักอยู่บนหลังคา มันไปชมวิวไงคะ